สวัสดีทักทายพี่น้องทุกหม่องทุกที่ FC ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม ช่วงนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องพ่ออุบลคนบ้านๆ อีกคือเก่าคือเดิมครับผม เปิดคลิปมาทักทายกันช่วงนี้ก็อยู่ที่ท่งไฮ่ท่งนากันอีกมื้อหนึ่งครับพี่น้อง กับบรรยากาศช่วงค่ำๆ ครับผม มื้อนี้ออกมาท่งนา มาหาเลาะเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำอีกมื้อหนึ่งครับพี่น้องผม ฝนฟ้าก็บ่ตกพี่น้องเอ้ย ออกมานาก็ได้ น้ำก็บ่มี เบิ่งบรรยากาศทางหลังครับผม ข้าวเริ่มแดงเริ่มแห้งเบิดแล้วครับพี่น้อง ฝนบ่ตกมาให้ เบิ่งแน่พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ รอมื้อใดก็ว่าฝนสิตกก็บ่ตกครับพี่น้อง เบิ่งติล่ะ โอ้ย น้ำในนาบ่มี ข้าวแห้งเบิดแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ พุ้นน่ะ แต่ว่ามื้อนี้ฟ้าฮ้องครึ้มๆ อยู่ครับพี่น้องผม ฝนสิมาบ่บุพี่น้องเอ้ย ตกมาให้แหน่แม่พี่น้องเอ้ย ฝนทิ้งช่วงไปโดนแล้วครับพี่น้อง ทิ้งช่วงไปหลายมื้อแล้วนะครับผม แต่ว่ามื้อนี้เป็นครึ้มๆ ครับพี่น้อง ช่วงค่ำๆ ฝนสิมาบ่บุ แต่ว่าเสียงฟ้าฮ้องทางด้านตะวันตกครับผม เอา มาฮอดนาแล้วก็ไปเบิ่งบรรยากาศจักหน่อยครับผม เบิ่งบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา เบิ่งท้องฟ้าอากาศกันครับผม ไปกันครับพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศท่งนากันครับพี่น้อง ออกมามื้อใดก็คือเก่าคือเก่าอยู่ครับผม มาเบิ่งข้าวละเห็นข้าวละสงสารข้าวพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่พุ้นนะ ข้าวบ่มีน้ำเลี้ยง แห้งเบิดแล้วครับพี่น้อง เบิ่งแน่ ข้าวใบเหลืองใบกรอบลงเบิดแล้วครับผม มื้อนี้ออกมาว่าสิมาฉีดน้ำหมักชีวภาพให้เพิ่นจักหน่อยครับพี่น้องผม ให้อาหารทางใบเพิ่นจักหน่อย เพราะว่าใส่ปุ๋ยบ่ได้ครับพี่น้อง ฝนบ่ตกมาให้นะครับผม แต่ว่ามื้อนี้ก็ฟ้าฮ้องครึ้มๆ นี่ครับผม ทางด้านตะวันตกมีเค้าฝนบักใหญ่หนึ่งแต่พี่น้องเบิ่งครับผม ไปเบิ่งเค้าฝนครับพี่น้องมื้อนี้ พุ้น นี่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับผม ตั้งแต่สมัยเก่าแต่พ่อแต่แม่ ปู่ย่าตายายแล้วครับผม ทางด้านตะวันตกถ้ามีเค้าแบบนี้ ฝนตกหนักเด้ครับพี่น้องนี่ เรียกว่าเค้าฝนนะครับผม เนี่ย เค้าใหญ่ขนาดนี้ ถ้าเป็นสมัยเก่านี่ตกแฮงนี่ครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้สิตกหรือบ่ตกก็จั่งลุ้นกันครับพี่น้องผม พุ้น เบิ่งแน่พี่น้อง อ๋อโธ่ ถ้าเป็นสมัยตั้งแต่พ่ออุบลยังน้อยๆ อยู่นี่ บ่พลาดแล้วครับพี่น้อง ตกแน่นอนเลย แต่ว่าสถานการณ์นะครับผม ทุกมื้อนี่มันก็เปลี่ยนไปเบิดแล้วครับพี่น้อง อิหยังต่างๆ มันสิก็บ่แน่นอนนะครับผม เป็นตาตกก็บ่ตก ลางเทื่อเห็นเม็ดเดียวก็ตกมาบ่ถึงก็ได้นะครับผม แต่ว่าคาดว่าสิตกแน่นอนครับพี่น้อง แต่สิตกมาถึงบ้านพ่ออุบลหรือบ่น่ะอีกเรื่องหนึ่งนะครับผม ก็จั่งถ้าเบิ่งนะครับพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เบิ่งข้าวครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย หญ้า ฝนบ่ตกมาใส่ น้ำบ่มี หญ้าสนุกขึ้นครับพี่น้อง แต่กี้ยังบ่ปานใดครับพี่น้อง ผมมาเบิ่งเนี่ย พอบ่มีน้ำ หญ้าขึ้นท่วมข้าวเบิดแล้วครับผม ข้าวบ่ขึ้นบ่ทันหญ้านะครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เห็นแล้วสงสารข้าวนะครับผม เบิ่งติล่ะ พุ้น เบิ่งทางพุ้น แดงใจวายอยู่ครับพี่น้อง เบิ่งติล่ะ มื้อนี้ก็เลยว่าสิเอามาฉีดน้ำหมักนะครับพี่น้อง น้ำหมักชีวภาพให้เพิ่นจักหน่อย ให้อาหารทางใบเพิ่นจักหน่อย ถ้าฝนตกมามีน้ำมีท่าก็จั่งสิเอาปุ๋ยมาหว่านอีกเทื่อหนึ่งครับผม เพราะหว่านปุ๋ยบ่ได้ครับพี่น้องเนี่ย หว่านปุ๋ยก็ข้าวนี่คงคือสิบ่ไหวครับพี่น้อง เพราะว่าหว่านไปก็บ่ละลายนะครับผม ทำให้หญ้าเกิดซื่อๆ นะครับผม เบิ่งเนี่ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วครับผม พุ้น ตะเว็นใกล้จะลับปลายไม้แล้ว เบิ่งเมฆ อันนี้พ่ออุบลว่าเค้าฝนนี่ครับพี่น้อง แต่ว่าสิแม่นหรือบ่แม่นก็จั่งถ้าเบิ่งกันครับผม ถ้าเบิ่งมื้อแลงนะครับผม ถ้าแม่นจริงๆ คืนนี้ต้องตกครับผม แต่ว่าสิตกทางใดก็บ่ทราบครับพี่น้อง แต่พ่ออุบลว่าตกแน่ๆ ครับผม คืนนี้ นี่เบิ่งเค้าเพิ่น ฟ้าก็ฮ้องครึมๆ อยู่ นี่เริ่มมืดเริ่มครึ้มลงแล้วครับผมนี่ อากาศเริ่มครึ้มลงแล้วครับผม ตกมาให้แหน่แม่ พอให้มีน้ำเลี้ยงข้าวเนี่ย พอให้ข้าวฟื้นโตเนี่ย นี่หว่านปุ๋ยไปข้าวกำลังจะเขียวขึ้นมา ฝนฟ้าก็หนีจากครับผม บ่มีน้ำเลี้ยง ก็เลยเหลืองอยู่คือเก่าครับผม มื้อนี้ก็พาพี่น้องทุกผู้ทุกคนย่างเบิ่งบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา เบิ่งข้าวในนากันครับผม มาทางพี้ก็เขียวเป็นบางหม่องบางบ่อนนะครับผม ข้าวก็ได้ หญ้าที่หลายแฮงครับพี่น้องผม แก้ไขบ่ได้นะครับผม ถ้าพ่นยาฆ่าหญ้าก็บ่อยากเฮ็ดครับพี่น้อง พ่ออุบลบ่อยากใช้นะครับผม มื้อนี้ก็เตรียมอันนั้นครับพี่น้อง เตรียมน้ำหมักชีวภาพมานะครับผมเนี่ย พี้ อยู่ในรถพี้ครับผม ไปเบิ่ง เดี๋ยวผมใส่ถังมาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำก็เสียนั่นครับผม อยู่เถียงนา นี่ใส่มากับซาเล้งนี่ครับผม นี่ใส่มาเรียบร้อยครับผม ใส่ถังมา นี่จะเตรียมมาฉีดครับพี่น้อง นี่จะเตรียมมาพ่นนะครับผม เติมมาแล้วเรียบร้อยครับพี่น้องเนี่ย ใส่ถังมาแล้วเรียบร้อยนะครับผม นี่เป็นน้ำหมักชีวภาพ นี่ครับผม นี่ใส่มาแล้ว เต็มถังครับพี่น้องผมเนี่ย เต็มถังเลยนะครับผม นี่ แต่ว่า <laughs> ใส่เต็มถังไปนี่บ่ได้แล้วครับพี่น้อง พายบ่ไหว หนักนะครับผม ก็จะแบ่งออกนะครับ ก็จะพ่นนี่ครับผมเนี่ย เบิ่งเนี่ย เป็นเหลืองๆ นี่ก็จะให้อาหารทางใบเพิ่น นี่ครับผม ฉีดพ่นไปตามนี่แหละครับพี่น้อง ว่าเพิ่นสิฟื้นโตหรือบ่ฟื้นโตนะครับผม แต่เพิ่นว่าได้ผลนะครับพี่น้อง ได้ผลอยู่ แต่จะช้าจักหน่อยนะครับผม แต่จะช้าจักหน่อย ช้าบ่เป็นหยังครับพี่น้อง ว่าแต่เพิ่นฟื้นนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องผม เดี๋ยวสิพ่นน้ำหมักให้ข้าวจักหน่อยก่อนครับพี่น้อง บ่เทื่อฝนมานะครับผม เทื่อฟ้าฝนตกจะบ่ทันนะครับพี่น้องผม เดี๋ยวจั่งพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้โชคดีสุผู้สุคนครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม